ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอ้เย่นะฮะเราก็จะมาสอนสร้างเกี่ยวกับรถกันนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นรถอ่าแมคโครขุดดินกันนั่นเองนะครับก็สำหรับ part ที่แล้วนะฮะอาจจะเป็นรถแมคโครอ่าสำหรับยกของนั่นเองนะครับสำหรับ part นี้นะฮะจะเป็นรถแมคโครแบบขุดดินนะฮะโอเคเรามาดูกันเลยนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะนี่นะครับผมวันนี้ก็เป็นอ่ารถแมคโครนะฮะที่สำหรับ part ที่แล้วนั่นเองนะฮะแบบอ่ายกของอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม อ่านะฮะฝั่งนี้ผมก็ทำการอ่าสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีรถบัสด้วยนะฮะโอเคนะครับก็จะมีอ่ารถจิ๊บ <laughs> ฝนตกอีกเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปิดฝนก่อน โอเคนะแล้วก็ปรับ game mode เลยนะครับ นะฮะโอเค อ่านี่เลยนะครับผมก็เป็นรถแมคโครขุดดินนั่นเองนะครับนี่เป็นไงสวยกว่าอันนั้นอีกนะครับ จริงป่ะคุณผู้ชมนะครับสวยกว่านั้นจริงอีกเลยนะฮะสวยกว่าเมื่อกี้เลยนะครับมาเรามาสร้างกันเลยนะอุปกรณ์ก็อ่าเดี๋ยว Apple เก็บก่อน <laughs> อุปกรณ์ก็มีดังนี้เลยนะครับนี่นะฮะก็เตรียมกันอ่าให้เรียบร้อยนะครับโอเคมาเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะก่อนอื่นเลยนะฮะคุณผู้ชมก็ทำการอ่าวางบล็อกนี้นะครับ แบบนี้นะครับสองบล็อกนะฮะเว้นไว้หนึ่ง หนึ่งช่องนะครับแล้วก็ตามด้วยบล็อกหินนะฮะบันไดอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ นะแล้วก็เว้นไว้สี่บล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะแล้วก็วางด้วยบล็อกนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็วางด้วยบล็อกนี้นะครับอ่านะหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ใช้อ่าบล็อกหินนะครับ วางแบบนี้ไปนะครับ แล้วก็ <coughs> ตามด้วยอันนี้นะครับวางตรงนี้ไปปึ๊บ อ่านะครับเริ่มเป็นอ่าฐานรถแล้วนั่นเองนะครับ อ่านะตรงนี้เราก็เอาขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งนะครับนี่นะฮะแล้วก็ใช้บล็อกอ่าบางๆนะครับแบบนี้นะวางข้างหน้าไว้หนึ่งบล็อกนะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับวางไว้สามบล็อก อ่าแบบนี้เลยนะครับ อ่านะครับ ต่อมานะครับก็ใช้อ่าขนแกะนะครับขนแกะแบบบางๆนะครับสีสีเทาๆดำๆนะอีกเช่นเคยนะครับโอเคเราก็วางตรงนี้ไปนะครับปึ๊บ อ่านะฮะวางข้างล่างด้วยนะครับสอง สาม สี่นะครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็วางแบบนี้เลยนะฮะให้มันได้เป็นแบบนี้นั่นเองนะเหมือนตีนตะขาบรถรถรถถังอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับแล้วก็วางอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับปึ๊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 บ อ่านะครับ อ่ะนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ นะนะครับ ต่อมาเลยนะ เราก็อ่าทำการใช้ อ่าใช้บล็อกอันนี้นะครับ อ่าบล็อกอะไรวะบล็อกทรายอ่ะ เออนะครับบล็อกบางๆนะครับอิฐบล็อกทรายนะครับ วางแบบนี้ไปนะสามบล็อกนะครับ อ่าแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะฮะเราก็เก็บไปก่อนนะ ต่อมาเราก็ใช้บล็อกนี้นะครับ วางแบบนี้ไป ชึบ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 อ่านะครับ ชึบอ่านะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องวางนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องวางนะครับ ปึ๊บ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 อ่านะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็ทำการใช้เตานะครับ วางตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่นะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นอาจแบบ มันเป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่ผมเดาเดาไม่ได้นะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยอยู่ก็มีเสียงนะครับผม เออนะคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะครับ นี่เราก็วางตรงนี้ไปนะครับ อ่านะครับ ตรงนี้เราก็ทำการวางแบบนี้ไปนะครับ โอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีครับคุณผู้ชม ตรงนี้เราต้องทุบออกนะครับ แล้วก็วางแบบนี้ไปนั่นเองนะครับผม อ่า นะ เราก็ใช้บันไดนะฮะ วางแบบนี้ไปนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เราก็วางขึ้นมานะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นะฮะ ตรงนี้เราก็วางขึ้นมาอีกสองบล็อก ชึบชึบ อ่า นะครับ ก็จะได้แบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาเลยนะฮะ อ่า ตรงข้างหลังนะ เราก็ใช้ อ่า อันนี้นะ อีกเช่นเคยนะครับ วางปิดไปเลยนะครับ นี่นะครับ <coughs> นะครับ วางปิดไปเลยนะครับ โอเค นะ ต่อมานะครับ เราก็ใช้ อ่า อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ปุ่มนะครับ ติดตรงนี้ไปนะครับ ชึบ อ่า นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้ อันนี้ไปนะครับ ติดข้างหลังไปเลยนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราก็ใช้บันไดลิงนะครับ <coughs> นะครับ ติดตรงนี้ไป ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นะ แล้วก็ตรงทางขึ้นด้วยนะครับ ทางขึ้นรู้สึกว่าแมคโคร อ่า เจ้าตัวนี้มันไม่มีที่นั่งนั่นเองนะครับ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอเค นะครับ ต่อมาเลยนะ เราก็ทำการใช้บล็อกนี้นะครับผม วางแบบนี้ไป ปึ๊บ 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 อ่า นะ แล้วก็ขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นะครับ ก็จะได้แบบนี้แล้วนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมดูก่อน มีตรงไหนอีกไหม โอเค คงไม่มีแล้วแหละนะครับ มา นะฮะ ต่อมานะครับ เราก็เก็บบล็อกนี้ไปแล้วก็เอากระจกมานะครับ ส่วนกระจกนะฮะ ใครจะใช้สีไหนก็ได้นะ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ อ่า นะฮะ แล้วก็วางแบบนี้ไปนะ ปึ๊บ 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 อ่า นะฮะ โอเคนะ เป็นไง เริ่ม เริ่ม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นไง สวยปะล่ะนะครับผม อ่า ต่อมาเราก็เก็บกระจกไปนะครับ แล้วเราก็ อ่า เอารั้วไม้นะครับ แล้วก็กับ อ่า กระถางดอกไม้นะครับ นี่ วางแบบนี้ไปนะครับ ชึบ อ่า นะครับ โอเคแล้วก็เก็บไปนะครับแล้วก็ หยิบขนแกะสีเทา บางๆออกมาอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็วางตรงนี้ไปนะครับปึ๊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 บอ่านะครับนี่นะครับมันก็จะปิดนะครับเห็นปะ อ่าเป็นไงนะครับผม โอเคนะครับรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีป้ายทะเบียนนะอันนี้น่าจะติดได้นะครับติดป้ายทะเบียนตรงเนี้ย <laughs> นะครับก็จะติดก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ โอเคนะต่อมานะครับเราก็มาสร้างอ่าเจ้าอ่าแขนแขนรถแมคโครกันนั่นเองนะครับก็เอาไว้ขุดตักดินนั่นเองนะครับ มันอ่ารถแมคโครนี่มันเป็นโมเดลนะฮะ โมเดลนะครับเราไม่สามารถอ่าไปบังคับอะไรมันได้นะครับเอาไว้สร้างโชว์ๆเล่นๆเฉยๆนะครับ อ่านะครับเอาเอานะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเราก็วางแบบนี้ไปนะครับผม <laughs> พูดไปแล้วลืมไปเลยนะฮะโอเคลืมสอนคุณผู้ชมไปไปเมื่อกี้นะครับ อ่ะนะเราก็วางแบบนี้ไปนะครับให้มันอ่ายื่นออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ อ่านะฮะ ชึบอ่ะนะครับ โอเคตรงนี้เราก็ปิดไปนะครับอ่าตรงนี้เราก็วางให้มันได้แบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับแล้วตรงนี้เราก็วางแบบนี้ไปนะครับ อ่านะฮะแล้วเราก็วางขึ้นมานะครับสองบล็อกชึบอ่าแบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยอันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านะครับตรงนี้นะฮะเราก็วางบันไดบล็อกหินตรงนี้เลยนะครับแบบนี้นะแล้วก็ยาวออกมาสักสาม สามหรือสี่นี่แหละนะครับหนึ่ง สอง สามอ่าสามนะครับ โอเคนะฮะเราก็ทำการขึ้นมาสักประมาณอ่าห้าบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เอ้ยไม่ใช่ห้า สี่บล็อกนะครับผมอ่าสี่บล็อกนะฮะ เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สามบล็อกนั่นเองนะครับโอเคนะเดี๋ยวมันเริ่มมืดแล้ว โอเคปรับกลางวันก่อนนะครับ โอเคต่อมานะฮะเราก็วางยื่นออกมานะครับหนึ่ง สอง สาม อ่าอย่างนี้เลยนะสามเมื่อกี้สาม <laughs> พูดจะไม่มีแรงอยู่แล้วนะครับผมโอเคแล้วก็นะเราก็ใช้อ่าอันนี้นะครับวางตรงนี้ไปนะครับแล้วก็วางตรงนี้หนึ่ง สอง สามอ่านะครับผมแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับรถแมคโครนั่นเองนะครับเป็นไง สวยปะล่ะ นะครับมองไกลๆนี่แบบเอ้ยมันเหมือนนะคุณผู้ชมเห็นปะเหมือนกว่าอันนั้นอีกนะครับ แล้วดูนะดิมันคืออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ นะ <laughs> ครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับ เอาละครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถแมคโครขุดดินกันนั่นเองนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมอ่าคอมเมนต์นะครับติดอ่าติชมกันได้นะครับผมโอเคนะไม่มีอะไรแล้วแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บๆ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebo ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ